สวัสดีครับ อัปเดตในส่วนของแผนน้ำมัน WTIUSD กันนะครับ จากโซนเลยนะ เราจะเห็นว่าผมตี Fibo จากแนว Time Frame Day นะครับ โดยโซนเนี่ย ตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไป test ในโซน 50% นะ ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณ 73.98 นะครับ และแนวต้านถัดไปเลยคือ 76.432 นะครับ ซึ่งแนวนี้ครับก็เป็นแนวที่เฝ้าระวังไว้ว่ามีโอกาสในการดันราคาขึ้นไปได้นะ จากโซน 50% และ 62% นั่นเองนะครับ จากกรอบ Time Frame Day เลยนะ ในเหตุผลที่มองในการดันราคาขึ้นไปได้ครับ จากโซนที่เขามีการ break trend ลงมาตรงนี้เนาะ โซนประมาณ 70 ถึง 72 นั่นเอง เบรกลงมาได้ปุ๊บนะครับ สามารถยืนโซน demand ในกรอบ 68.84 นะครับ ถึง 66.9 ได้ครับ นี่ก็เป็นโซน demand ที่เขาเด้งขึ้นไปจาก demand ซ้ายมือนี่นะ มีการบีบอัดของราคานะครับ แล้วก็เกิดการเด้งราคาขึ้นไปเลย เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันครับว่าจะสามารถนะครับยืนเหนือโซนต้าน 50% ของแนว Fibo ใน Time Frame Day ได้ไหมนะ ซึ่งตอนนี้มองมุมมองแนวโน้มนะครับ ก็มีการ sideway อาจจะมีการ sideway ในกรอบนะครับ 72 นะครับ ถึงประมาณ 73 74 โดยประมาณนะ ซึ่งเป็นแนวต้านตรงนี้เลย ยังไงตอนนี้ก็มองจังหวะในการย่อ buy นะครับ เพื่อดันราคาขึ้นไปแถวบริเวณแนวโซน 62% นะครับ หรือว่า 76.432 นั่นเองครับ ก็น้ำมันของสัปดาห์หน้าก็มองประมาณนี้ครับว่าย่อมาแล้วก็เข้า buy นะครับ ก็อาจจะสวยกว่านะ ถ้าหากหลุดโซนประมาณ 66.9 นะครับ ก็ต้องยอมนะครับ มองว่ามีโอกาสลงไปทำ lower low หรือว่า low ใหม่นั่นเองประมาณ 63 นะครับ ต่ำกว่า 63 เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ในส่วนของอัปเดตน้ำมันหรือว่า WTI เดี๋ยวเรารอย่อ buy นะครับ แล้วก็ take TP ประมาณ 50% ถึง 62% ครับ ขอบคุณครับ